สำหรับ เดอะ ล้ง 1919 Riverside Heritage Destination ชื่อบอกด้วยตัวมันเอง ทางกลุ่มให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของสถานที่อันทรงคุณค่านี้ ด้วยรูปแบบของสถาปัตยกรรมจีน เรื่องราวที่มีตั้งแต่อดีตยุคโพ้นทะเลเข้ามาทำการค้า เป็นการสานต่อสืบสานคุณค่าให้คงอยู่ต่อเนื่องต่อไปครับ